สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าเด้อพี่น้อง สวัสดีแม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ อัดประตูทาง ให้กระตื่นแต่นอนพี่น้องเพิ่งแต่งตัวเสร็จค่ะ ดูผัวก็
สบายดีป่าลุง
ดูผัวก็ดูสามีนะ พูดผิดขอโทษค่ะ เป็นไดนอนรับอยู่เมื่อคืนนี้
รับ
รับค่ะ
รับปางตายเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่นางแย่งผ้าห่มไปพี่น้องผ้าห่มนะ <laughs> สะเอื้อยนั้นตอนแรกก็นอนตู้ผ้าห่มพื้นเดียวกันพี่น้อง พอตื่นมา <laughs> พอตื่นมายังไง นางเอาไปกอดได้ผู้เดียวไหมรถนอน ดีที่ไม่ได้เปิดแอร์ แอร์ก็มีนะคะ ดีที่ไม่ได้เปิดแอร์ไม่งั้นหนาวตายพี่น้อง ตื่นสองสามเถื่อตื่นเอาผ้าห่มอยู่ใสตอนแรกกันไม่คิดว่าผ้าห่มตกบ่ว่าฟ้า นางเอาไปตู้ผู้เดียว <laughs> นางเอาไปกอดได้ ไม่น่าเลยนะสามีฉัน เป็นคนที่แบบว่านางนอนนางนอนระมัดระวังมาก กลัวมากใช่ไหม กลัวมันบอก <laughs> นางจะระมัดระวังตัวเองมาก อันนี้ก็คือห้องที่เราพักพี่น้อง จะถ่ายรอบๆให้ดูนะคะ ราคาหนึ่งแสนหนึ่งแสนเจ็ดสิบพันกีบ เป็นเงินบาทก็จะประมาณอยู่ ห้าร้อย ห้าร้อยบาท หรือเปล่า ไม่ถึง ประมาณสี่ร้อยแพงอยู่นะ ราคาแพงนะคะ อ้าว ทำอะไรครับสามีหนู ราคาแพงนะ ปกติถ้าเป็นบ้านพักแถวบ้านเฮาเนาะ จะมีราคาห้าหมื่น หกหมื่น แล้วก็หนึ่งแสน ถ้าแบบเป็นห้อง วี ไอ พี ก็แสนห้า นี่คือแบบ ราคาแพงมากค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดเลย ว่าสิ มื้อนี้ยังบ่รู้ว่าสิไปเลาะทางใดต่อค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้คือ หากะตื่นแต่นอนนะนะ หากะ ล้างหน้าแต่งตัว <laughs> ยังบ่ได้อาบน้ำซะนะ เสริมหล่ออยู่ นางยังเสริมหล่ออยู่ เดี๋ยวดูบรรยากาศด้านนอกค่ะ เราจะไปเบิ่งของนั้นของนี่ก่อนพี่น้องเป็นอะไรนี่ เสริมหล่อ <laughs> หล่อแล้ว เมื่อคืนหลับสบายดีไหม
วาง
หลับปานตายผัวหนู นางนอนระวังหากหลับปานตายพี่น้องจ้า จากนางสิระวังไปจังก็ได้กระเทาะ แล้วจะออกไปดูห้องคุณอาด้วย ไปไปไปดูห้องคุณอาก่อน บรรยากาศด้านนอกนะคะ ยังบ่ได้รีวิวห้องจะรีวิวห้องให้ดูก่อนค่อยไปดูนะคะอ่าบ่ทันได้พับซ้ำพี่น้อง ห้องนี้ก็มีแบบเปิดไฟแล้วก็มีแอร์เสียอย่างเดียวครับพี่น้อง ทีนี้มีทีวีนอนด้วยนะคะมีทีวีมีเก้าอี้โต๊ะแล้วก็ มีตู้ใส่เสื้อผ้าด้วยที่ที่มันแบบบ่ perfect ตัวนี้พี่น้อง จะเป็นกลิ่นห้องน้ำเนาะเพราะว่าเครื่องปรับอากาศเครื่องดูดอากาศมันเสียพี่น้อง เสียตัวเดียวนี่แหละค่ะ งั้นก็โอเคทุกอย่าง ถือว่าห้องก็ใช้ได้นะคะสะอาดงามตา มีผ้ามุงผ้าม่านผ้ารูดอะไรเยอะแยะนะคะ เราจะไปดูห้องคุณอาก่อนเนาะ อันนี้ก็รองเท้าสวยเหมือนอันยังไม่ทันซื้อรองเท้าให้สามีใหม่เลย ไม่ทันไปหลอดตลาด ไปดูห้องคุณอาก่อนค่ะเป็นยังไงบ้าง โอ้ยกำมาเปื่อนฝนตกเมื่อคืนนี้พี่น้อง นี่อันนี้จะเป็นห้องอาดัมนั่นเอง Hello
เฮ้ยสบายดีพี่น้อง
Hello good morning
สบายพี่น้อง
เป็นไงบ้างคะเพื่อน
เหมือนเดิมค่ะ
ไงเหมือนเดิมอืมก็มีกลิ่นแห้งแต่บอก
เด้
กลิ่นพี่สังไม่ได้ดูดอากาศบอก
อักเติม
จะแมนชาติเนาะอันกินนะนะโพดโพเครื่องดูดอากาศไม่มีโอ้โหมีกระจกบานบักใหญ่เลย กำลังจะสิเป็นนะ
ทำมันได้สีงามกว่า
กลิ่นมากแรงมากเลยห้องนี้อยู่ได้ยังไงเนี่ย
ไม่ใช่จะขาดอืม
เออ
บ่าวหิวเข้ามากันยังว่าคือมิน
ออกสักก่อน
สองห้อง
ดูห้องนั้นแล้วก็มาดูห้องนี้ค่ะ สามีคะห้องไหนบ้าง อันนี้จะเป็นห้องของคุณอาเทนนั่นเองค่ะ
เพชรคน
ฮัลโหลค่ะ
ว้าย พวกนี้
ฮัลโหล good morning ค่ะคุณอาค่ะ
สบายดี
โอ้ยกินห้องนี้สดชื่นค่ะห้องอี
เหม็นไหมคะ
ห้องอีจอยเหม็นกว่า
หอม
ห้องอีจอยเหม็นกว่าสมชื่อเป็นห้องของผู้หญิงนะคะ ห้องอีจอยน่ะโคตรค่ะคุณอาค่ะ
ไปจะอาบน้ำ
ห้องอีจอยน่ะโคตรเหม็น
เอาเตรียมตัวไปเลยบ่น่ะ
เลย ขอขออนุญาตนะคะพูดคำว่าโคตรนะคะไม่รู้ว่ากลิ่นอะไร
เออ
บ่จ่อย
ฮะ
เมื่อกี้ผมละ
โอ้จุดอ่านน้ำเรียบร้อยค่ะ
อื
หนูนะไม่ได้อาบนะคะหนูแต่งตัว
ม
อ่า
เสยไม่อาบน้ำวันนี้
เลิศค่ะ
แล้วละกัน
เออห้องห้องนี้สว่างสบายสดชื่นกว่าห้องหญิงจอยอีก
เออหอมมันไม่มินนะ
มันมีกลิ่นไปไหนนะ
บ่
กลิ่น
ห้องนู้นน่ะก็มีกลิ่นเพราะว่าเครื่องปรับอากาศมันเสีย นั่นมีเครื่องปรับอากาศนั่นก็ก็อืมเครื่องดูดอากาศคุณอาไม่น่าเลย
มาดูค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงหลานสาวคืนแรก
คืนแรกก็
แล้ว
ผ่านไปได้ดี
เออซีหนึ่งงาน
ผ่านไปเลยเลย
กับผัว
เหรอ
สามดอก
โอ้ยดอกเดียวก็ไม่ได้แต่แรกอยู่ค่ะ เมื่อคืนนี้นางแย่งผ้าห่มหนูไปด้วยนะคะแบบว่าแบบว่า
มาถึงว่าถี่วะ
อันบ่ฮู้อันนะเวลานางนางบิดคิงนางติงคิงนะนางสิดึงนางสิดึงผ้าห่มบ่บ่คุณอานางจะดึงผ้าห่มไปไปกองไว้ตรงตรงของเจ้าของไหม
ก็แล้ว ก็แล้ว ก็แล้วเอาขามาไก่เมีย
นางนอนระมัดระวังมากเมื่อคืนนี้นางย่าน
เออ มานอนข้างละซ้ายเมื่อค้าอากาศมากวะ
เออนอนกับหนูนางระมัดระวังมากนะนางแบบ
กลัวใช่ไหม
นางกลัวมากกลัวเป็นวะย่านเป็นวะ
อย่าเสยวะ
ย่านวะ
อี
อ้าวสามี
ว่ายากพี่น้องเอ้ย
ผัวย่านนี่นะ ไม่น่าเลย
นอนกับอันน้องวันสองคนทุกคนค่ะ
เราก็นอนกับสามีค่ะพี่น้องค่ะแต่ไม่ได้ทำอะไรกันนะคะ
รักต้องดูแลไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ
บ่ได้เว้นได้ของอา
เพราะว่ามีเครื่องดูดอากาศดีห้องคุณอาก็มีเครื่องดูดอากาศนะคะแต่ว่าห้องหนูบ่มีเครื่องดูดอากาศเสีย
แม่แม่ ห้องน้ำบริตัวดูดได้เขาจะมาไว้ข้างหน้า
อืมเครื่องดูดอยู่ห้องน้ำอันนั้นนะ
คืนละแสนเจ็ดสิบพันพี่น้องจ้าแต่บ่ฮู้ว่า เฮาบ่ฮู้ว่าจุดอันบอนบอนนี่ก็ห้องเฮือนบ้านผักซื้อบ้านหยังหั้นนะ
อ้าวจิตรวงศ์ไม่เห็นเนาะชื่อคุณอา
บอนอัน เอฟ ซี เพิ่นถามว่าอยู่อยู่ทางใดเพิ่นว่าเพิ่นสิมาหา
ไม่รู้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็แบบเฮากับเพิ่งมาครั้งแรกเนาะคุณอา
แม่เฮาก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเพิ่นถามว่า
มาครั้งแรกเราก็ไม่รู้
แม่น้องเห็นอยู่อยู่จุอยู่บ้านซื้อซื้อบ้านหยังบ่อนผักเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
จิตรวงศ์หรือเปล่าไหนขอดูก่อน
พี่พี่พี่
นี่เฮือนพักจิตรวงศ์พี่น้องจ้า เขาจะเป็นทางเฮือนพักจิตรวงศ์อหย่างก็ ขออนุญาตแจ้งปรับค่าห้อง พัก เริ่มวันที่เออปรับขึ้นปรับนอนสบายดีใช่ไหมคะคุณอาเมื่อคืนนี้หลับสบาย
อ่าหลับสบายดีประมาณเที่ยงคืนกว่า
จะได้นอน
จึงนอน
อ้าพวกหนูเหรอกินข้าวอาบน้ำได้กัด นอนเลย
บ่ เอาเผื่อเล่นโทรศัพท์เผื่อหยัง
ไม่
แต่เที่ยงคืนพอดีแต่โอเคนอนหลับฝันดี
อืม หนูก็สามหาทุ่มผู้ใดหนูก็ได้เพื่อเล่โอกันนี่
เที่ยงคืนกว่าเพื่อสิได้นอน
ไปดูห้องน้องๆก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะจะเป็นห้องหนุ่มๆสาวๆเขาไม่ป่ามันค่ะ Hello good morning
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ป้าสมาสดชื่นสดใสแต่
ชื่นสดใส
อ่าห้องนี้เห็นกระสดชื่นอีก
ห้อง ห้องเจ้าน่ะสีหยัง
จากสีขาวอ่ะ
สีขาว แต่นี่สีเขียว
อือหือสว่างเสวยกำลังทำอะไรกันนี่อาบน้ำหรือยัง
มันจะ ของชา
เรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อย
สีชมพู
เป็นตนเป็นตัว
เตรียมสิพร้อมลุยแล้ว
พร้อมลุยไปไหนต่อวันนี้
ของชาสีชมพู
ยิงจอยเธอใส่ชุดนี้เหรอ
ซื้อก็ค่าซื้อซื้อซื้อสัญญาสามโต
สุด
ซื้อเกิดเลย
นอน
แต่หนึ่ง
นอนรับผักบ่
นอนรับคักแต่ว่าเสียอย่างเดียว
ฮะ
ฮะเป็นอะไร
ยังไม่ได้เปิดแอร์
บ่ได้เปิดแอร์
อ่า
หนาว
เป็นหยัง
หนาว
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 ถ้าหนักเปิด
เปิดแอร์นะหนาวเบิ่งสามีหนูกันยังบ่สามีเอื้อยกันยังบ่ได้เปิดแอร์
จะปวดคืน
คือบ่เปิดแอร์
วันหนาว
เมื่อ
เปิดจักอันนั้นเปิดแอร์ยัง
เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้นั่งแย่งผ้าห่มไปก็สิว่าหนาว ตื่นมาผ้าห่มหายไปใส่หาผ้าห่มอยู่สามีหนูแย่งไปนี่เอง
นอนรับค่ะกับมันเพลียมันเมื่อย
อืมแม่นะเพียจากการเดินทางนะโดย
เอาเพลียจากการเดินทาง เดินทาง
ป้าทางนั้นแต่งหน้าแต่งตาครับพี่น้องค่ะมีกระจกบานบักใหญ่พี่น้อง
เออ
เออมันคือแจ้งคณะกระเจ้าว่าว่าหอบไปคือมือว่ะ
บอกเขาจะเซ็ตทุกมื้อเนาะกระจกเขาจะเซ็ตให้สะอาดในดูดูกระจกบานนี้สิ
เออ
ถ้าจอยเห็นของมันนี่เด้อ
นี่ จะเซ็ตให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ ยิงจอยห้องยิงจอยไม่มีเครื่องดูดอากาศไงห้องนี้มีเครื่องดูดอากาศด้วย
นี่ครับเห็นนะ
บ่มีบ่
ห้องนั้นกับเครื่องเครื่องของเอื้อย
มีจอย
มีแหละมีแบบนี้มี
ก็ยังบ่ได้ แต่ว่ามันดูดบ่ได้ตี
เออถูกได้
ในห้องห้องนั้นก็ดูดบ่ได้
ดูเข้าไปว่าจุดอัดดันเข้าไปอืม
กลิ่นแรงมาก
โลลา
เออแม่นเลยมัน
กลิ่นแห้งเนาะ
มันบ่ชินกับน้ำยา
วาย
ห้องห้องนี้เป็นอะไรจะวะ
ไง
มันบ่แม่นกลิ่นน้ำยา
มันกินยังไง
ไม่รู้
ไม่รู้กินอะไร
กินแบบอย่าคืออันนั้นนะ
จะคือแบบของพวกนั้นเลยอืม ก็ยังว่าแล้วนะเรามาพักคืนแรกเนาะเราก็บ่รู้ว่าพักอยู่ไสแหน่พี่น้อง
อืมมื้อแลงเราจะไปพักไส
จุด แมลงยังไม่รู้นะคะรอรอดูถามหัวหน้าก่อน
เข้าหน้าก่อน
ถามหัวหน้าก่อนว่าสิเป็นจั่งใดมื้อแลงเนาะเจ้า
แนวนะแน่นยุ่งละเบิดซะ
อันนี้จะเป็นตู้ใส่เครื่องนะคะห้องอาสิบ่มีห้องคุณอาเนี่ยสิบ่มีเลย
อืม
ห้องเอื้อยก็มีตู้ใส่เสื้อผ้า
โอเคไหมคะ
คุณอาคะ
หลับคักมากเลย
หลับคักสบายเอ้ย
หลับคักอะไร
หญิงจอยหลับเป็นไงบ้างกับอารัมหลับคักบอ
โอ้ยปานตาย
ขนาดนั้นนะยังปานตายขั้นแบบรู้แล้วแบบนี้คือสิ
อืม
<laughs> ไม่อยากพรรณนาเลยนะ
เตรียมเปรียบมันบ่
เต็มเปี่ยม
เลยมันก็อ่านหน้าว่าไม่เห็นเนี่ยนอนเติบว่า
อืม จะมีนางเลิศนะคะนางแต่งตัวเรียบร้อยวันนี้ ทุกคนกันแต่งตัวเลยค่ะเหลือตั้งแต่คุณอาหนูนี่แหละค่ะยังไม่ได้
ว่า
เราคืออาบน้ำอยู่
อาบน้ำเลย
บ่ได้อาบแต่ว่า
นวลอาบน้ำค่ะ
ตะวันตะวัน
ตื่น อันเสียงเปิดเพื่อขออันระว่าขอตัวหมอมาเสียงตึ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 ง
เอ้า
อาบน้ำอยู่เฮ้ย
<laughs>
อืม
ทางนั้นก็แต่งตัวค่ะ
จะพร้อมลุยถ้าจอย
พร้อมรุย
เป็นสิภาพเป็นสิภาพ
พร้อมแล้วค่ะ
เราจะไปดูห้องสุดท้ายคือห้องหัวหน้าเรานั่นเองค่ะ
เป็นไง เพื่อนกำลังเห็นยัง
<laughs> ฮะ
ไอ้เพื่อน
ไปไปไปเบิ่งกัน บรรยากาศด้านนอกนะคะสดชื่นมาก จะมี ต้นไม้ ถ้ากับบ่เคยมาหานะ จักอยู่ไสอยู่ไสอยู่ไสเนาะ <coughs> สามีคะทำอะไรอยู่คะ
ใช้ของเจ้าหรือของใด
นี่ห้องนี้ค่ะ ห้องนี้แหละจ้ะ จะมาดูห้อง จะมาดูห้องคุณอา เอ๊ะดีที่มันเป็นบ้านพักผีสิง
สวัสดีท่านผู้ชม
อ้ายคุณอาว
โอ้เย็นจ่อยเลยครับพอ
ปาด
ว่าจะ
เปิดแอร์
สิบเจ็ดองศา
โอ้โห เมื่อวานเนี่ยเปิดสิบแปดองศาก็ยังสิตาย
เมื่อคืนนี้เปิดสหานอนมา
ได้สิบเจ็ดองศา มันมีกลิ่นเดียวกันกับอยู่ห้องหนูไหม
ตอนนี้อยู่แถวอีหยังก็โบสถ์นาคำบ้านนาคำนี่บ่
มีกลิ่นเดียวกันกับอยู่ห้องหนู
เขาอยู่บ้านนาคำบ่นี่
ตอนนี้คือกำลังโทรลมเวียกอยู่ นี่แหละค่ะห้องกับซิลูลานิดนึงแบบนี้นะคะ กลับมาห้องเราเนาะสิมาพับผ้าพับแพรพับอันนั้นไหวเนาะแล้วก็ สิได้ เตรียมตัวเดินทางนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ